ดีค่ะ เรามาต่อกันอีกฝั่งนี้นะคะ เมื่อกี้กดฝั่งนู้นไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่คือสิวที่กดออกนะคะ เห็นไหมคะ แล้วเรามาต่อกันฝั่งนี้นะคะ นี่เลยนะคะ มองไม่ค่อยเห็นนะ แต่พอกรีดผิวไปปุ๊บ เป็นแบบนี้ใต้ผิวเลย อย่างนี้เลยนะคะ แบบนี้เขาเรียกว่าสิวอุดตันฝังนะ สิวแบบนี้นะคะ ไม่กดออกไม่หายนะ พี่กุ้งขอเอาเปิดเปิดเล็กๆกัน มันฝังลึกอะลูกก็เลยต้อง เจาะหน่อยนะ นิดนึงนะลูกนะ นี่เป็นวุ้นช้ำหนองเจ็บหน่อยนะลูกนะ นิดนึงนะคะ ในหัวออกแบบนี้เลย แบบถอนรากเลยลูก นี่ดาวไถ4 เม็ด ที่จริงจะไม่เจาะก็ได้แต่ว่า สิวมันหัวเหนิบพี่กุ้งก็เลยต้องเปิดรูหน่อยนะ เงยหน้าหน่อยนึงลูกเอาใต้คางหน่อย โอเคค่ะ เห็นไหม อันนี้กดแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วนะคะ หลังจากที่เราทำการเคลียร์สิวเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเช็ดทำความสะอาดผิวนะคะ ให้กับน้องนะคะ เช็ดก่อนพอกนะคะ ด้วยน้ำตบผักเอนไซม์พืชนะคะ เช็ดทำความสะอาดผิว ลดการอักเสบของผิวนะคะ หลังจากนั้นเราจะมาร์กลดเชื้อสิวนะคะ สิวอุดตัน ลดเชื้อสิวนะคะ ด้วยตัวละลายหัวสิวทำให้หัวสิวกดง่ายและก็ไม่อักเสบนะคะ หลังจากนั้นเราจะมาร์กลดรอยแดงนะคะ ด้วยตัวอะโลเวล่าเจล เป็นว่านหางจระเข้ลดการแดงแห้งลอกของผิวนะคะ สุดท้ายเลย พี่กุ้งมาร์กล้างสารพิษผิวด้วยมาร์กสาหร่ายลดสิวเวอร์ชันพี่กุ้งกดสิวกระปุกนี้นะคะ สามารถพอกหลังจากการกดสิวนะคะ ฟื้นฟูผิวได้อย่างดี แล้วก็สามารถนำกลับไปพอกต่อเองที่บ้านได้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณค่ะ